สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันอยู่ในเกม Forefront VR และนี่จะเป็นครั้งแรกที่ฉันเล่นเกมนี้ในมือของฉันคือ เอ็ม พี ไฟว์ เอาล่ะเราไปลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ย โห อะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้จบเกมพอดี บ้าเอ้ยฉันเพิ่งเข้าเกมมาแท้ๆเอาล่ะมาเริ่มกันอีกทีนี่คือเกมใหม่วันนี้ฉันอยู่ในเกม Forefront VR และนั่นเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เอาล่ะฉันไปด้วยทีเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราช่วยด้วย
Better.
ในเมื่อเฮลิคอปเตอร์นั้นไม่รอเราฉันก็ตัดสินใจที่จะ
Oh.
ติดท้ายรถของเจ้าพ่อหนุ่มเด็กสเตอร์มอร์แกนคนนี้เอาละไปเลยเพื่อนลุย
Wait, no, we're gonna go down.
ด้วยฝีมือการขับรถที่คล่องแคล่วของพ่อหนุ่มเด็กสเตอร์คนนี้ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ฉันกินไปเมื่อเช้าแทบจะขย้อนออกมาเฮ้ย
Whoa! Uh, get some.
ถึงสักทีไหน เออศัตรูอยู่ไหน ตอนนี้ฉันอยู่ที่แนวหน้าเราจะเข้าไปใส่นัวกับเขาเดี๋ยวนี้ ยิงเออเอา ลืมชัก เออฉันถูกยิงฉันถูกยิง หลังจากที่มางุมมางาหราอยู่พักใหญ่ในที่สุดฉันก็เริ่มได้ทำความคุ้นเคยและคล่องแคล่วขึ้นเอาละและตอนนี้ ปาระเบิดไปแล้ว เตรียมตัวเข้าชาร์จ
I do not think
นี่แน่ไม่มี
I had no more bombs left.
เฮ้ยอยู่ไหนวะอันนั้นไง
Your sound actually just got out.
แกโดนสักเถอะไอ้ดุม
Like, what?
โอ๊ย มันอยู่ตรงนั้น เยี่ยมโชคยังดีที่พ่อหนุ่มเด็กสเตอร์นี่เป็นหมอและได้ทำการชุบฉันขึ้นมาอีกครั้งนั้นเอาละไปกันต่อเฮ้ยเพื่อนนายไม่ได้อยู่ลำพังกำลังเสริมมาถึงแล้วฉันจะอ้าว เจอ หลังจากที่ได้ลองเล่นเป็นหมอแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องสวมจิตวิญญาณแห่ง sniper แน่นอนว่าการเล่นเป็นหน่วยมือ sniper นั้นทำให้ศัตรูค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากเราสามารถที่จะปลิดชีวิตวิญญาณของเขาได้จากระยะไกล โดยที่เขาไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นวิญญาณไปซะแล้ว <laughs> ไหน ลืมชัก <laughs> และแน่นอนว่าหมอนี่ถูกฉันหมายหัวเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าครั้งแรกจะยิงไม่โดนก็ตามเอาละชักเออ แหม ไหนเออ ฉันโดนอะไร ในที่สุดฉันก็หาที่เหมาะๆสำหรับการซุ่มยิงชาวบ้านได้อย่างดีเยี่ยมที่นี่นั้นปลอดภัยจากการมองเห็นของเราศัตรู แน่นอนว่าเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้แล้วก็ซุ่มยิงศัตรูให้ได้สักโหลสองโหลเลยทีเดียวเชียว <laughs> ยังไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนไม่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  ไม่ โดนสักทีเดียวโดนสักทีโดนสักทีเออ
Point neutralized.
โดนแล้ว เอาละแล้วฉันก็กลับมาเป็นหมออีกครั้งดูแล้วการเล่นเป็นมือ sniper กับฉันนั้นดูไม่ค่อยจะเหมาะสมกันสักเท่าไหร่เอาละเราเป็นหมอดีกว่าฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันเป็นหมอไง เอายามาส่งแล้วจ้าเอายาส่งให้แล้วฉันจะรักษาให้ทุกคน ยิงคุ้มกัน <laughs> ไปเลยเพื่อน ไปเลยบุกเข้าไปเดี๋ยวฉัน ยิงคุ้มกันให้
Can you stop running me over?
แกเอง
I'm getting shot at.
เอาละเฮ้ยอะไรแวบๆมาเลยโดนสิหนุ่มโดนสิอย่างนี้มันต้องโดน <laughs> ไหน มันอยู่ตรงไหน อย่าเล่นเหลี่ยมกับฉันอย่างนั้นเหรอ
I'm gonna buy the actual game when it comes out.
นี่ไง ยูฮู
What? How'd I die?
โอเคพวกนายไม่ต้องห่วงฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันมาถึงที่นี่แล้ว
Just spawned in. Calm down. I'm getting shot at before I spawn in.
ลุย เอาละขณะนี้เราจะทำการเข้าแทรกซึมไปยังจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูแล้วก็ยึดพื้นที่ให้เรียบร้อยเอาละเฮ้ยเพื่อนมาขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเอง ฉันและเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งที่นั่งซ้อนท้ายฉันมากำลังจะบุกเข้ายึดจุด บี ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นเอาละเราจะยึด Mayday Mayday จุดเดลต้าของเรากำลังจะถูกยึด ฉันจะเข้าไปขับไล่มันเองวู้ฮู้ ไหน ใครหน้าไหนมันกล้ายึดจุดของเรานี่ไงไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันจะเป็นยังไง <laughs> หนีตาหลับตาเหลือกเลยเซ่ <laughs> แน่นอนว่าการเล่นเป็นระบบระเบียบของเกมนี้จะช่วยให้เราสามารถที่จะยึดฐานศัตรูได้โดยง่ายโดยในกรณีนี้เรามีรถถังเข้ามาเคลียร์ทางให้และที่เหลือเราก็จัดการศัตรูให้เรียบร้อยเอาละฉันจะเข้าไปยึดข้างใน หลังจากที่ยึดเสร็จเรียบร้อยฉันก็ทำการ ย้ายเพื่อที่จะไปยังจุดอื่น เฮ้ยศัตรูอึ๊ะอ้าวเฮ้ย เฮ้ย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 ว่าไง ขณะนี้ข้างหน้าของฉันนั้นมีเหล่าศัตรูอยู่กลุ่มก้อนขนาดใหญ่แน่นอนว่าเราจะปาระเบิดเข้าไปเพื่อแตกรังของเขาออกมา และจากนั้นก็ดักยิงมัน นี่ไงยิง <laughs> ย่า สุดยอดมาก <laughs> เอาล่ะตอนนี้ฉันจะเข้าไปยังจุด บี ที่เห็นอยู่ข้างหน้า โดยการนำของรถถังของเราที่กำลังพุ่งตรงเข้าไปเอาล่ะฉันจะพุ่งเข้าไปเลย มีเข้าไปดึงนาย <laughs> อุ้ยรถถังระเบิด แย่แล้วข้างหน้าของเรามีรถถัง อย่างน้อยแกก็ต้องโดนบัลเลิดของฉันเอาไปกิน อืออุ้ยเอาเฮ้ย <laughs> หยิบได้ไหมอุ๊ยไม่ได้ไปละเออ นี้ฉันและพ่อหนุ่มแบทสแลปป้าคนนี้ได้พากันควบตะบึง เอ็ม ที วี เข้ามาในเขตแดนของศัตรู แน่นอนว่าเรากำลังจะยึดพื้นที่ของศัตรูกันโอเคฉันจะขึ้นไปข้างบนนั้นและในระหว่างที่ยึดฉันได้รับหน้าที่ให้ดูลาดราวเอ้ยศัตรูศัตรูมาเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะ ชุบแกขึ้นมาเองด้วยความเป็นบอกของฉัน เพื่อนอยู่ไหนโอเค อดทนไว้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเออตายซะแล้วเพื่อนฉันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ เอาล่ะแล้วตอนนี้ฉันก็ได้ควบคุมปืนกลอยู่บนรถถังแน่นอนว่าถึงมันจะดูตำแหน่งแปลกประหลาดแต่มันก็เป็นตำแหน่งที่คุ้นเคย เฮ้ยมา เอาล่ะตอนนี้เราได้เจอเป้าหมายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่บินฉวัดเฉวียนโฉบเฉี่ยวไล่ยิงเพื่อนของเราอยู่ ฉันจะสอยมันให้ร่วงนี่ไง วู้ฮู้ เอาเรื่องไหนมีใครอันกล้าเข้ามาอีกไหม เฮ้ยรถถังศัตรูด้านหน้ารถถังศัตรูด้านหน้ายิงมันเพื่อนยิงมัน ยิงมันเออ เอาละและในที่สุดฉันก็ได้มีโอกาสที่จะได้ทดลองขับเฮลิคอปเตอร์เป็นครั้งแรกสักทีโอเคได้ยิง อ่าขึ้นยังไง อ่าได้ละ เฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่ว่าเอาละทีนี้ศัตรูจะได้ลิ้มรสชาติของความพินาศย่อยยับกันสักทีละ <laughs> และในที่สุดฉันก็ได้รับรู้ว่าฉันอาจจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนั่นก็คือการเป็นนักบินของเกมนี้แน่นอน ดูสิการบังคับของฉันนั้นเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะ นุ่มนวลและแม่นยำมากเลยทีเดียวเอาละเราจะเข้าไปบุกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยฉันทำอะไรฉันเอ้ยฉันเผลอออกมาจากเครื่องเพื่อน เพื่อน เฮ้ย ขอโทษด้วยเพื่อน ฉันกดกระโดดออกมาเฉย เฮ้ย จากความผิดพลาดในครั้งที่แล้วครั้งนี้ฉันได้รับโอกาสที่จะแก้ตัวอีกครั้งเอาละฉันจะลองอีกสักครั้งหนึ่ง ไป ขึ้นบินยังไงนะเอ้ย <laughs> ก่อนนี้ยิงโอเค อ่า มาเพื่อนขึ้นมา ไปกันเอ้ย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 เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวฉันตั้งลำได้แล้ว ถึงแม้ว่าการออกตัวจะดูทุลักทุเลไปนิดหน่อยแต่เมื่อฉันได้ตั้งลำเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือความหายนะของศัตรูนั่นเอง เอาละจุดดีเตรียมตัวฉันจะบินฉวัดเฉวียนเข้าไปยิง support ให้ และทำการยึดเข้าเดี๋ยวนี้รถถังเข้าแล้วฉันจะเข้าไปโฉบแล้วเดี๋ยวนี้ แน่นอนว่านี่จะเป็นการบินโฉบเข้าไปอย่างสวยงามพร้อมกับการหลบออกอย่างชนิดที่เรียกว่าสะมาเอา เอาล่ะตอนนี้ฉันอยู่ตรงซากฮอที่ใครก็ไม่รู้ขับมาซื่อบื้อทำคว่ำไว้ตรงนี้ ไอ้หมอนั่นใช้ อาร์ พี จี ยิงเราเข้ามา ฉันจะตอบโต้ด้วยการปาระเบิดเมื่อกี้ เอาล่ะแล้วตอนนี้ฉันได้ใช้ทักษะการลอบเร้นขั้นสูงแอบซ่อนเข้ามาในพื้นที่ของศัตรูและทำการยึดจุดของเขาอยู่ ตอนนี้เราก็ทำแค่เพียงนั่งนิ่งๆไม่กระตกกระตากแล้วก็ยึดพื้นที่ของเขาซะ <laughs> เยี่ยมไปเลย ดูสิ ฉันอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวลำพังเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจไปไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนเราเอ้ย โอ้โหนี่ไงแกกระโตกกระตากไงเพื่อน เฮ้ยไม่ได้เรื่อง เออเอา และหลังจากที่ผ่านการรบอย่างตึงเครียดกันมานานก็ได้ถึงกับจุดสิ้นสุดเสียทีพวกเราพ่ายแพ้ให้แก่การศึกครั้งนี้นั่นก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแน่นอนว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี